รื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬากันบ้างแน่นอนว่าคือเรื่องของมวยไทยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือเรื่องของครูที่เป็นครูฝึกสอนฝึกซ้อมมวยไทยนะคะล่าสุดเองค่ะกระทรวงแรงงานมอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานมวยไทยมอบป้ายนี้เพื่อที่จะยกระดับในเรื่องของคุณภาพเรื่องของมาตรฐานแล้วก็ยกระดับในเรื่องของการที่จะมีป้ายนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินผลักดันอาชีพอิสระให้กับพี่น้องชาวใต้ด้วยค่ะซึ่งทางนายอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีมอบป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยในระดับที่หนึ่งค่ะให้กับค่ายมวยสภูมิพัฒน์รวมถึงมอบชุดเครื่องมือทำมาหากินซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึกให้แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมในโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราชซึ่งนายอารีนะคะบอกเพิ่มเติมว่าทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องของการมุ่งสร้างชีวิตของคนไทยให้มีเกียรติมีเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมเพียงพอต่อปัจจัยด้านการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะรวมทั้งสามารถเข้าถึงระบบสวัสดิการที่เหมาะสมสอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงแรงงานคือการให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้ที่มั่นคงค่ะโดยมุ่งเน้นให้ภาคแรงงานจะต้องมีความเข้มแข็งมีทักษะฝีมือมีศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศส่งเสริมเครือข่ายในการพัฒนาฝีมือแรงงานโดยขอจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งค่ะซึ่งก็เป็นกีฬาที่ทางรัฐบาลส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับคนไทยอีกทางหนึ่งค่ะพร้อมทั้งได้ดำเนินการในการฝึกอบรมภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระ สี่จุดศูนย์ ให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแรงงานนอกระบบผู้รับจ้างทั่วไปและผู้ประกอบอาชีพอิสระซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะพัฒนาคนไทยตามช่วงวัยและมุ่งเน้นในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการเพิ่มรายได้การสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและการทดสอบมาตรฐานฝีมือของแรงงานค่ะ